สวัสดีค่ะ มา ยายป๊อกพาถักเสื้อ อันนี้ยายป๊อกทำความยาวได้แล้วเนาะ ก็มาวัด ยายป๊อกใช้ช่วงตัวนี้ก็8ดอกเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วช่วงแขนยายป๊อกใช้5ดอกเลย 1 2 3 4 5แล้วก็จะมาแบ่งยายป๊อกก็จะมาถักแยกแขน แยกแขนให้เพื่อนชมนะจ๊ะเพื่อนๆถักเองใส่เองสีมือของเราเนาะเพื่อนๆเนาะ ยายป๊อกถักจะมาดูวิธีแยกแขนนะคะแต่ยายป๊อกก็จะถักโซ่ไปเรื่อยๆเด้อ โซ่มาถึงตรงนี้ เดี๋ยวยายป๊อกจะพาเพื่อน ทำการแยกแขนนี่พอมาเชื่อมต่อแขนยายป๊อกก็จะทำห่วงมา8ห่วงเนาะขยายเพิ่มช่วงแรกๆไป2ดอก แล้วยายป๊อกก็จะมาลงตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆข้ามมาลงฝั่งนี้นะถอดออกก่อนเนาะ ถอดออกก่อน แล้วยายป๊อกก็จะมาลงตรงนี้เลยข้ามฝั่งมาแล้วก็มาลง X ตรงนี้เลย นี่เราก็จะเป็นช่วงแขนขยายแขนออก2ดอก1 2 3 4 5แล้วก็จะทำโซ่5แล้วเราก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งวนถักโซ่5แล้วก็ทำรอบไปอย่างนี้1 2 3 4 5เนี่ย แล้วก็เว้น2แล้วก็มาลงแต่สอดข้างหลังนะ เพราะว่าเราทำเป็นลายพัดเนาะ5เราก็มาลงตรงนี้ นะพอถึงช่วงนี้มาเราก็จะเว้นไว้5อันนี้เราก็เว้นเราก็มาลงตรงนี้ แล้วก็ถักโซ่แบบนี้ไปเรื่อยๆจนมาถึง เชื่อมต่อแขนอีกรอบหนึ่งมาเจอกัน เดี๋ยวยายป๊อกมาทำโซ่เรามาข้ามต่อกันตรงนี้ให้ดูนะจ๊ะเพื่อนๆมาต่อกันเลยจ้าถักโซ่5 2 3 4 5พอ5แล้ว มาลงตรงนี้ค่ะนี่ ลงเสร็จปุ๊บเราก็จะโซ่4เนาะเราจะทำห่วงขยายช่วงแขน พอโซ่4เราก็จะมาลงตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม แล้วก็โซ่4 2 3 4พอโซ่4ยายป๊อกก็มาลงตรงนี้ง่ายๆเลยนะ อันนี้เราจะทำขยายช่วงแขน1 2 3 4นะถักไปเรื่อยเดี๋ยวไปเจอกันอีกตรงนี้ยายป๊อกมาเชื่อมต่อแขนตรงนี้ให้ดู จะมาเชื่อมต่อพอได้อย่างนี้อ่ะทำโซ่ห่วงให้ดูอีกรอบหนึ่ง ทำง่ายๆอ่ะแล้วก็ปะไว้นี่แล้วจะมาเชื่อมต่อ ตรงนี้เป็นเสื่องรักแร้เนาะ เราก็จะมาสอดข้ามมาตรงนี้เลย แล้วก็จะโซ่5โซ่5ก็เว้นไว้2หลัก1 2มาลงหลักที่3แล้วเราก็จะทำโซ่5วนรอบ โซ่5วนรอบ3ครั้งนะเพื่อนๆเดี๋ยวยายป๊อกจะมาขึ้นดอกให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวชนบนรอบเฉพาะโซ่ห้าต้อง 3 รอบเดี๋ยวจะมาขึ้นดอกให้ดูอีกรอบหนึ่งจ้า ทำ10หลักเราก็จะเริ่มดอกก็ทำเหมือนเดิมอะค่ะทำไปเรื่อยๆได้10หลัก2 3 4 5 6 7 8 9 10พอ10แล้วเราก็จะ x ตรงนี้เนาะเราก็จะโซ่5 1 2 3 4 5โซ่5เราก็จะมา x 1 2 3 4 5เราก็จะ x ตรงนี้เราก็จะมาลงหลักตรงนี้เลยค่ะ พอลงหลักก็ลงตรงนี้เลยเพราะว่าเราจะป๊อกเพิ่มขึ้นมา3โซ่ ก็ถักแบบนี้ไปรอบๆเดี๋ยวมาเจอกันอีกชนตรงนี้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่เราจะมาทำเจอกันชนต่อมาขึ้นลายให้ดูอีกทีนึงค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย